รองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
ที่จริงแล้วบ้านเมืองเราเนี่ยเราก็เจอน้ำท่วมกันมาแทบทุกปีนะมากน้อยต่างกันไป
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่มันน่าสงสัยก็คือว่า
ค่ะ
ทำไมบางที่บางแห่งเนี่ย เขาถึงไม่ได้บทเรียน
อืม
คือเขาน่าจะรู้ว่ามันท่วมเพราะอะไร เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุทำไมเขาไม่คิดที่จะแก้ไข
อ่าใช่
นะครับ
ป้องกันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อย่างเช่นหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยที่เขาได้บทเรียนนะคะ ทันทีที่เขาเจอน้ำท่วมในปี54ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ในปีนั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่ง เขาทำพื้นที่ในหมู่บ้านให้สูงกว่าพื้นที่ถนน
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
ทีนี้พอพื้นที่หมู่บ้านสูงกว่าพื้นที่ถนนแล้ว พื้นที่ของบ้านแต่ละหลัง ก็ให้สูงกว่าพื้นที่ของหมู่บ้านใช่
ก็ต้องยกขึ้นด้วยไหมคะอืม ค่ะอ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็พอมาถึงตัวบ้าน เขาก็ใช้ บันไดขั้นต่ำๆไอ้ขั้นเล็กๆเนี่ยสองขั้นก่อนที่จะถึงพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นี่คือเขาเรียกว่าได้บทเรียน
ค่ะ
แต่ทำไมบางคนเนี่ย ปีที่แล้วน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ไม่มีทำอะไรเลย เหมือนกับรอปีหน้ามาก็ท่วมอีกก็แล้วกัน
อ่าแล้วพอปีนี้น้ำท่วมอีก <chuckles> เออเออ
ทำไมไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างล่ะ
อืมอืมค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ว่านะเรามองได้ทั้งระดับจุลภาคและมหภาคนะ
ค่ะอาจารย์
จุลภาคคือบ้านใครบ้านมันที่จะต้องทำนะ
ค่ะ ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ส่วนมหภาคก็คือภาพรวมของเมืองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใดๆที่ในประเทศไทย
ค่ะ อาในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการน้ำท่วมนะคะอืม
อย่างเช่นมีอยู่วัดวัดหนึ่งเนี่ยที่เห็นในข่าวนะคะ
ค่ะอาจารย์
เขาทำกำแพงปูนขึ้นมาเลยอ่ะ
อา
คือวัดเขาอยู่ติดกับ
ริมน้ำใช่ไหมคะอืมค่ะ
แม่น้ำแล้วเขาก็มีรั้วกั้น นะครับเพื่อไม่ให้คนตกน้ำ
อืม
แต่ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงบริเวณที่เป็นพื้น
อา
แล้วมันก็สามารถเข้ามาท่วมในวัดได้
ค่ะ
ปรากฏเขาสร้างกำแพงปูนขึ้นมาเลยครับ
อืม เป็นเหมือนคันกั้นน้ำเลย
ใช่คือเป็นกำแพงปูนเลยพูดง่ายๆว่า ถ้าน้ำขึ้นมาท่วมเนี่ยถ้ามันไม่ท่วมสูงเมตรกว่าที่เขาทำกำแพงปูนไว้มันไม่มีวันที่จะเข้าวัด
ค่ะ ค่ะ อาๆ อืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราได้บทเรียน และเมื่อเราได้บทเรียนแล้วเราก็ต้องหาทางในการจะแก้ไข
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมาปรับใช่
ไม่ใช่บอกว่ามันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีแหละอะไรอย่างเงี้ยจะเอางั้นเหรอ
อืมอืมค่ะ
มันไม่ใช่ นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าที่ใดเคยเป็นที่ที่มีน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วได้บทเรียนแล้วก็ก่อนที่จะถึง หน้าน้ำในปีหน้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะทำให้เมื่อถึงเวลาหน้าน้ำหลากมาแล้วเราไม่ต้องเผชิญกับความรุนแรงเหล่านี้ได้ไหม
โอ้ อืม หรือมันก็อาจจะลดความรุนแรงไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าที่ผ่านมาเรารู้สาเหตุไหมนะคะยกตัวอย่างนะ
อืมค่ะ
อันที่หนึ่ง เราก็รู้เรื่องของการที่ จะมีน้ำเหนือไหลบ่ามา
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราค่อยๆผ่อนน้ำที่มันอยู่ในเขื่อน
อืม
เป็นระยะระยะ แทนที่จะรอจนกระทั่งน้ำมันเต็มเขื่อนแล้วก็มาปล่อยเพื่อให้ท่วมอันนี้
ค่ะ น้ำเต็ม แล้วค่อยปล่อยค่ะค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีคลองเนี่ย แล้วเรากลัวคลองจะเต็มเนี่ย เราทำการพร่องน้ำจากคลองเพื่อที่จะออกไปในทะเลเป็นระยะระยะได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะอือหือ
ไม่นะในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่า ท่อของเราเล็ก
ค่ะ
ถามว่าท่อเล็กเล็กมากี่ปีแล้วอะ
อืม
เราไม่คิดจะตั้งงบประมาณในการทำล้อท่อใหญ่ขึ้นเหรอ
อ่าจะไม่ขยายเหรออืม
ขณะเดียวกันเราก็มีปัญหาเรื่องขยะ เข้าไปอยู่ในท่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเราก็ไม่คิดที่จะทำอะไร ให้มันเร็วกว่านี้เหรอ คือไม่ใช่เขาไม่ทำเขาทำแต่มันเร็วไม่พอไง
เออ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็บ่นกันเรื่องผังเมือง ว่ามีนู่นนี่นั่นขวางทางน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะให้มันขวางอย่างนี้ตลอดไปอ่ะ
<chuckles>
ใช่ไหม เครื่องสูบน้ำมีไม่พอแล้วเราก็ให้มันไม่พอต่อไปแล้ว
ค่ะ เออ
ถึงเวลาที่จะถึงหน้าน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราเคยตรวจเครื่องสูบน้ำไหมว่ามันใช้ได้หรือมันเสีย
ใช้การมันใช้การได้ไหมเพราะมันทิ้งเอาไว้มันก็อาจจะเสียได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะมันมีทั้งมีไม่พอและที่มีอยู่มันเสีย
อ่า โอ้ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วเราคิดจะใช้เทคโนโลยีมาใช้ไหมโดยที่ว่าการเปิดประตูน้ำเนี่ย ให้เราใช้ระดับใช้ระบบอัตโนมัติได้ไหมแทนที่จะต้องรอคนมาไขกุญแจเนี่ย
โอ้
เพราะบางทีเปิดประตูน้ำไม่ทันเพราะว่าคนไขกุญแจอยู่ไหนก็ไม่รู้
<chuckles> หากุญแจไม่เจออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อืม
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือ เป็นวิธีการที่เราสามารถจะแก้ได้พี่ก็ไม่ได้เก่งในตรงนี้นะ
ค่ะ ใช่ๆแต่
เพียงแต่ว่าพี่รู้หลักการก็คือในแง่ของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย
อาเหตุอยู่ตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้น
ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ล่ะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
น้ำท่วมคือทุกข์ ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วทำไมน้ำจึงท่วมคือสมุทัย
อา
และเราจะแก้ไขยังไงมันคือนิโรธ
คือค่ะ
แล้วรู้วิธีแล้วก็ไปจัดการมันคือมรรค
ไปจัดการอืมค่ะ
เราเนี่ยนะ อ้างตัวว่าเป็นเมืองพุทธ
เป็น <chuckles> เป็นคนพุทธ <chuckles>
แล้วก็รู้จักอริยสัจสี่
ค่ะ
แต่ในชีวิตเราเนี่ยเราเอาอริยสัจสี่เนี่ย มาใช้ในการ บริหารจัดการบ้านเมืองหรือว่าบริหารจัดการบ้านเรา
อา
หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ อืมอืมค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เราเรียนคือความรู้
ค่ะ
แต่ความสามารถในการประยุกต์ความรู้ที่เรียนมานั้นมันคือปัญญา
อาใช่ ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า เราเนี่ยได้นำเอาความรู้ที่เรียนมาเนี่ย
เรามีความรู้อืม
มาใช้ในการที่จะบริหารจัดการชีวิต และการงานหรือเปล่า
อืมใช่ค่ะ
ถ้าเรามีแต่เราไม่ได้ใช้ก็แปลว่าเราไม่ได้เกิดปัญญา
อา มีแต่ความรู้อืมค่ะค่ะ
สุภาษิตไทยถึงมีไง คำพังเพยไทยเรามีไง ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
ความรู้ท่วมหัวมาอันนี้นี่เองค่ะ
คะแนนสอบได้สูงเชียวแต่ทำงานไม่เอาไหนเพราะว่าไม่เคยประยุกต์ใช้
อา <chuckles> ค่ะ
จริงๆ
อืมใช่ค่ะอาจารย์
คืออุ้ยคนที่มีความรู้เนี่ย นะคะ
ค่ะ
มันอาจจะเห็นได้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืมอืม
ว่าใครเข้าคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรได้อันนั้นคือความรู้
อา เรื่องผลการสอบเรื่องผลการเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
อืม
แต่ พอหลังจากจบแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีคนจำนวนหนึ่ง ที่ ไม่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยดังๆหรือคณะดังๆได้
ค่ะ
เขาอาจจะไปเรียนรามคำแหงเขาอาจจะไปเรียนสุโขทัยเขาอาจจะเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน
อา อืม ค่ะ
เขาอาจจะเรียนราชภัฏเขาอาจจะเรียนราชมงคลที่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยดังแบบ
อา ค่ะ
จุฬาธรรมศาสตร์มหิดล
อืม
หรือเกษตรอะไรทำนองเหล่านี้
ค่ะ
แต่ปรากฏเขาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
มากกว่าคนที่จบมหาลัยดัง
อืม
อันนี้แหละคือสะท้อนความแตกต่างระหว่างความรู้กับปัญญา
ค่ะค่ะ
คือตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ใช้ปัญญานะ
อืมมันใช้ความรู้อะ
ใช้ความรู้
ใช่ค่ะอาจารย์
ภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมคณิตศาสตร์ของคุณเนี่ยคุณรู้แค่ไหนอย่างไร
อา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณก็เอาความรู้นั้นมาตอบข้อสอบได้
ใช่ค่ะ
แต่พอคุณเรียนจบเป็นบัณฑิตแล้วคุณก็มีความรู้ แล้วถ้าคุณเป็นคนเรียนเก่งเนี่ยคะแนนคุณอาจจะเกียรตินิยมด้วยซ้ำไปนะ
อืม ใช่
นั่นก็แปลว่าความรู้เหมือนกันในการที่คุณสอบได้เกียรตินิยม
ค่ะ
แต่การพิสูจน์ปัญญาเนี่ยมันมาพิสูจน์ตอนทำงาน
อืม
ว่าเอาความรู้นั้นประยุกต์ได้ดีแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคนดังที่จบจากรามคำแหงเราจึงเห็นคนดังที่จบจากมหาวิทยาลัยเอกชน
อาใช่
เราจึงเห็นคนดังที่จบจากราชภัฏราชมงคลที่คนบางคนเนี่ย
ค่ะ
ไปดูถูกเขาว่าเขาไม่สามารถสอบเข้าคณะดังในมหาลัยดังได้
อืม อืม มันไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์จะบอกว่ามันจริงๆแล้วมัน
คือความรู้เนี่ยมันเป็นฐาน
เรื่องเรื่องความรู้อืมใช่ค่ะ
ความรู้มันเป็นฐาน
ค่ะ
แต่การประยุกต์ใช้ความรู้เนี่ยมันเป็นศิลปะ
อาค่ะ
ซึ่งถ้าใครมีศิลปะในการประยุกต์ใช้เขาก็เรียกว่ามีปัญญา
ค่ะอืม
ตอนนี้เรากำลังเห็นตัวอย่างนะ
ค่ะ
มีตัวอย่างของคนบางคนที่เรียนเก่งมากๆแต่เป็นคนที่เรามีความรู้สึกว่า
อา
ไม่มีปัญญาในการจะแก้ปัญหาให้เรา
อื มอืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย เวลาที่จะ คัดเลือกคนทำงานหรือจะคัดเลือกนักการเมืองเนี่ยนะคะ
อืมอืม ค่ะ
อย่าไปดูภูมิหลังการศึกษาเท่านั้น
อ๋อแค่นั้นไม่พออืม
ต้องดูเรื่องของผลงานในอดีตที่ผ่านมาด้วย
อาค่ะ ใช่ค่ะ
คนเรียนเก่งคนเป็นนักเรียนทุน
อืม
แสดงว่าความรู้ดี
อา
แต่เราต้องถามว่า เมื่อเขาจบการศึกษา ได้คะแนนดีมีเกียรตินิยมเป็นนักเรียนทุนอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
จากนั้นเขามาทำงานหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไร
อืมอืมแล้วผลงานเป็นยังไง
แล้วในการปฏิบัติหน้าที่นั้นผลงานเป็นอย่างไร
อืม อืมอืมค่ะ
มีอะไรที่เราสามารถจะชื่นชมว่าเป็นผลงานที่เราให้คะแนน
อืม
A หรือ A ลบหรือ B บวกได้หรือไม่
อืมโอ้โฮ
มันมีคนเก่งหลายคนทำงานเป็นระดับ C ระดับ D เลยนะไม่ใช่ระดับ A B
ใช่ๆ <chuckles> ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันคนที่เราไปดูประวัติการศึกษาก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมาย
ค่ะ ก็ธรรมดาธรรมดาเออ
ก็กลางๆธรรมดา
ค่ะอา
แต่เสร็จแล้วเนี่ย เขามีความสามารถในการประยุกต์ใช้ก็เรียกว่าเขามีปัญญา
อืมอืม
ถ้าเราดูแต่ภูมิหลังการศึกษาแต่ไม่ดูประสบการณ์การทำงานหรือว่าชิ้นงานที่เขาประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเป็นคนหลงผิดนะ
อืมจริงค่ะ
จริงๆ
อืม
อุ้ยลองดูสิคนดังๆในสายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายธุรกิจนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายบันเทิงทางด้านของการทำข่าวนะคะ
อ่าค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็น สายข้าราชการ
ค่ะ
มีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างระยะหลังเนี่ยอุ้ยเคยได้ยินไหมว่าชาวรามคำแหงเนี่ย เขาภูมิใจมากเวลาที่คนจบนิติของเขาไปสอบเนและได้ที่ต้นๆน่ะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันคนที่มาประกอบอาชีพต่างๆนานา อุ้ยไปดูสิ หลายคนไม่ใช่ศิษย์เก่าจุฬา
อ่า
หลายคนไม่ใช่ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์
จริงค่ะอาจารย์
หลายคนไม่ใช่ศิษย์เก่ามหิดล หลายคนไม่ใช่ศิษย์เก่าเกษตรนะครับ
ค่ะ
แต่เขาอาจจะมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเขาอาจจะมาจากศรีปทุม
อืม อ่า ค่ะ
เขาอาจจะมาจากหอการค้า
อืมใช่ใช่
เขาอาจจะจบรามคำแหง
อืม
นะคะเขาอาจจะมาจากราชภัฏแห่งใดแห่งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเขาใช้ความรู้นั้นเป็นก็แปลว่าเขามีปัญญา
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราก็มีคนจบมหาลัยดังที่สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะก็แปลว่าเขามีปัญญาไม่ได้แค่มีความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า อืมอืมค่ะ
จบจุฬาจบธรรมศาสตร์จบมหิดลจบเชียงใหม่จบสงขลานะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็จบเกียรตินิยมด้วย
อืม
แล้วก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จด้วย อันนั้นเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ว่าเขานั้นเป็นคนมีปัญญา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าสรุปง่ายๆว่าเรียนเก่งแล้วจะทำงานเก่ง
อืม อืม อืมใช่ใช่ค่ะ
นะคะ เรียนเก่งทำงานเก่งก็มีไม่เก่งก็มี
ใช่ใช่
เรียนธรรมดา
ค่ะ
ทำงานเก่งก็มีทำงานธรรมดาก็มีทำงานไม่เก่งก็มี
ใช่ค่ะ อ่า
ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ความรู้ที่เราเรียกว่าศิลปะ
โอ้ค่ะ
และศิลปะนี่แหละคือสะท้อนความเป็นคนมีปัญญา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับมาในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีคนหลายคนนะ จบอุทกศาสตร์นะคะ
อื ม
จบวิศวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าไปดูคะแนนอุ้ยเกียรตินิยมนะ
อืมอืม
ถ้าไปดูประวัติการเรียนนะ เรียนตั้งแต่ดีตั้งแต่มัธยม สังเกตได้คือม.ปลายจบเตรียมอุดมศึกษาพญาไท
อ่าค่ะ
แล้วก็เมื่อตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นก็สังเกตได้ว่าเข้าจุฬาได้เข้ามหิดลได้
อืมอืม
แล้วถ้าดูต่อไป ตอนจบได้เกียรตินิยมด้วย
ค่ะ
ดูต่อไป
ค่ะ
ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย
โอ้โฮ
โอ้โหถ้าเราดูแค่นี้นะ
โอ้โฮใช่โอ้โฮเลย
มันน่าเลือกให้ทำงานไม่ว่าเราจะเป็นบริษัทที่รับคนเข้าทำงานหรือว่าเขาเป็นนักการเมือ่งที่มาสมัครให้เราเลือกตั้ง
อืม ใช ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ ประสบการณ์ที่แสดงถึงความสำเร็จนั้นสำคัญกว่า
อืมอืม
แล้วคนเก่งไม่ได้พิสูจน์ได้ด้วยการกระทำครั้งเดียว
ค่ะ
คนเก่งคือคนที่ รับภาระหน้าที่หลายหลายครั้งหลายๆคราหลายๆเรื่อง
อืม อืมค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จระดับที่เหนือเฉลี่ยทุกเรื่อง
อาใช่ใช่
นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีนะอ่ะอุ้ยเอาวงการบันเทิงที่เราเห็นชัดๆนะคะ
ค่ะ
บางคนทำหนังเปรี้ยงปร้างเป็นร้อยล้าน
อา
แต่พอดูประวัติแล้วก็คือเรื่องนั้นเรื่องเดียวทำอีกก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านั้นื
อืม อ
นะคะ
มค่ะค่ะ
นักโฆษณาก็เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนทำโฆษณาดังเปรี้ยงปร้างมีการจัดประกวดก็ได้รางวัล
ค่ะ
แต่มันเป็นชิ้นนั้นชิ้นเดียว
อืมค่ะ
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกคำนี้ว่าฟลุก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะวัดคนเก่งเนี่ยอย่าวัด ความโดดเด่นเพียงครั้งเดียวที่เกิดขึ้น
อืม อืมอืมค่ะ
นะครับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมอะไรต่างๆสถานการณ์แวดล้อม
ค่ะ อา ค่ะ อืม
งานที่ได้รับมอบหมาย
ค่ะ
ทรัพยากรที่ต้องใช้ในการทำมันพร้อม
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ชิ้นนั้นเนี่ยออกมาสำเร็จ
ค่ะค่ะแปลว่า
แต่ก่อนจะเรียกใครว่าเก่งต้องดูหลายๆครั้งหลายๆงาน
เราก็จะต้องดู ค่ะ อืมอืมค่ะ
หลายๆ assignment นะคะ
ค่ะค่ะ
ว่ามีความสำเร็จในระดับเหนือเฉลี่ยอย่างคงเส้นคงวาหรือไม่
อ้อใช่ค่ะก็ต้องดูหลายๆงานประกอบ
จึงจะเรียกคนนั้นว่าเป็นคนเก่ง
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากนะครับ
อื มอืมค่ะอาจารย์
สิ่งหนึ่งที่ตำราการจัดการเขียนไว้เขาบอกว่า
ค่ะ
คนเก่งคือคนสามารถประสบความสำเร็จได้ภายใต้ข้อจำกัดหลายๆอย่าง
อืมอืม
เราอยากได้คน4คนแต่เขามีให้เราแค่2คน เราอยากได้เวลา7วันแต่เขาให้เราแค่5วัน
ค่ะ อา
เราอยากได้งบประมาณ 500,000 แต่เขามีแค่
อืมๆ
350,000 ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือข้อจำกัด
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าเราเก่งเนี่ย
อา
เราจะต้องใช้2คนแทนที่เป็น4คนเราต้องใช้เงิน
ค่ะ
350,000แทนที่จะเป็น
อืม
500,000เราต้องใช้เวลา5วันจะเป็น7วัน
อืม
แต่ยังมีผลงานออกมาดีและประสบความสำเร็จนั่นแหละเขาเรียกว่าคนเก่ง้
อ๋อ โอ ค่ะอาจารย์
คนที่ประสบความสำเร็จโดยมีคนเป็นส่วนเกินมีงบประมาณเป็นส่วนเกิน
อืม ค่ะ
มีเวลาที่ให้มากมายก่ายกองเหลือเกินเนี่ย
อืมอืม
ไม่ใช่คนเก่งหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราดูหลายอย่างนะครับดูประวัติการเรียนนะคะดูประสบการณ์การทำงาน
ค่ะ อื ม อืม
ดูความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในหลายๆ
ค่ะ
assignment
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็ดูว่าในยามที่ต้องเจอข้อจำกัดต่างๆทั้งหลายเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ค่ะ
แหวกไอ้ข้อจำกัดเหล่านั้นจนท่านทำงานประสบความสำเร็จในระดับสูงได้หรือไม่
อืมอืม ได้สำเร็จไหมอา ค่ะโอ้โฮต้องดูหลายอย่างจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบทางด้านการป้องกันปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาน้ำท่วมทั้งระดับจุลภาคในบ้านตัวเองหรือในระดับมหภาคที่เป็นเมืองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองเอาพวกนี้ไปคิดกันแล้วกันนะคะจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเก่งที่
อืม ได้ค่ะอาจารย์คะ
มีปัญญานะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ